ดูตรงนี้นะครับนี่ โอ้โห นี่ เจออีกแล้วครับ นี่ ได้ไหมตายนี่ ช่างณเดชน์ได้2ตัวติดๆเลยครับ
เจอของเล่นใหม่ๆแล้ว
โอ้ย ตำพุงตำพุง ตั้งน้ำให้เดือดครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นาๆ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะ วันนี้ช่างณเดชน์พาออกชายทะเลแล้วนะครับ เห็นไหมบรรยากาศทะเลนะนี่ ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำแห้งนะครับ น้ำจะลดลงไปไกลเลยนี่ แล้วก็จะเกิด สันโขดยาวเลยครับผม วันนี้ช่างณเดชน์พาทุกคนเนี่ย มางมกุ้งนะครับ งมกุ้งเนี่ยเดี๋ยวเราต้อง เดินไปหาน้ำหน่อย น้ำอยู่ ไกลมากครับนุ่น <laughs> ก็เดี๋ยวตามไปลุ้นในการคลิปนี้ว่าการออกมางมกุ้งเนี่ยจะได้เรื่องหรือเปล่า ก็จากคลิปก่อนนี้ที่เราเคยไปงมกันช่างณเดชน์ไปงมกับแม็กอะครับ แล้วได้กุ้งมาเยอะเลย แล้วก็เลย ตกลงกันว่าจะไปตกปลา ทีนี้เอากลับมาบ้านเอามา ใส่ออกขังครับ มันตายหมดเลยออกดับ ก็เลยไม่ได้ตกปลาครับ วันนี้มาแก้ตัวเนี่ย ตั้งใจมางมกุ้งเพื่อหาเหยื่อ แล้วก็ถ้าได้เยอะก็จะทำกับข้าวด้วยครับ ไปทุกคน ตามไปลุ้นไปชมไปเชียร์ด้วยกันครับผม วันนี้วัตถุดิบหลักคือกุ้งครับ แต่ว่า วัตถุดิบลองๆมาเนี่ย ก็จะเป็นพวกหอยอะครับ ตรงนี้เป็นโขดหอยด้วยนี่ ช่างเดชมากับแม็กมากับไตสายนะ ก็คือนัดกันอยากไปตกปลานั่นแหละครับทุกคน คนชอบตกปลาก็ต้องหาเหยื่อก่อนใช่ไหมไต
ใช่แล้ว
ซื้อเขามันแพงใช่ไหม ซื้อเขาในตัว3 บาท 4 บาทเนาะ
แต่ถ้างมไม่ได้ก็ต้องซื้อเหมือนกันนะ
<laughs> มันซื้อเขาเนี่ยมันได้มันง่าย แต่ว่ามันจะเป็นกุ้งเลี้ยงนะไตเนาะ
ไม่ได้อรรถรส
แต่ว่าถ้ากุ้งนมกุ้งที่เรามางมเนี่ยมันจะเป็นกุ้งธรรมชาติใช่ไหม
ใช่
มันจะดีกว่ากุ้งเลี้ยงอะเนาะก็เลยเอาครับ งมก็เอา
กุ้งที่เราซื้อเป็นกุ้งบ่อ
เนาะ กุ้งบ่อ งมก็ดีครับจะได้ไม่ต้องเสียเงินด้วยแล้วก็ได้กุ้งที่ดีกว่าด้วยใช่ไหมไต
ใช่แล้ว
แล้วแม็กเองทำออกดับใช่ไหมคราวที่แล้วอะ
คิดดีคิดดี
<laughs> แม็กบอกว่าตั้งใจไปตกปลางมกุ้งไว้100 กว่าตัวครับ กลางคืนมา ไม่ได้มาดูครับเช้ามาออกดับกุ้งตายเรียบเลย วันนี้มาแก้ตัวใหม่นะแม็กนะ <laughs> แล้วก็ ตรงเนี้ยมันเป็น หาดเลนด้วยใช่ไหมไตเผลอๆเนี่ยอาจจะมีหอยโครงหอยแครงตอนงมกุ้งเนาะ
ใช่ ครับ
ก็เดี๋ยว
เนี่ย
ตอนนี้นี่
มาหาหอยแครงกันอยู่เนี่ย
คุยมาสักพักแล้วครับยังเดินไม่ถึงน้ำเลยเนี่ย โขดมันน้ำแห้งน้ำลดครับมันอยู่ไกลเนี่ย ไตติดไอ้นี่มาด้วยนะ ติดปูนแดงมาด้วยใช่ไหม แย่หอยหลอดไปเรื่อยครับก่อนจะถึงน้ำ ขึ้นปะ
ขึ้นเนี่ยอันนี้หอยปากเป็ด
อ่ะจับ ปึ๊บไต่บอกจับหอยปากเป็ดแล้วนะ อยู่หรือเปล่า ถ้าเราจับไม่ทันมันจะหดลงไปใช่ไหมไต่ ดูดิเอา สู้กันอยู่ตอนนี้ <laughs> หอยปากเป็ดเนี่ยถ้าจะให้ชุมเนี่ย มันต้องลงไปที่โขดเลนหน่อยนะไต่เนาะ
ใช่
มันจะอยู่กันเป็น
มันจะล้วงง่าย
อยู่กันเป็นแบบกลุ่มๆฝูงๆอะครับ
ถูกแล้ว
แต่แบบนี้อยู่กันกระเด็นกระเด็น นี่ไง นี่ หอยปากเป็ดครับ ทางใต้เรียกหอยแบบนี้ว่าหอยรากนะถ้าจำไม่ผิดครับผม มันจะเป็นรากเนี่ยส่วนตัวเปลือกหอยเนี่ยมันจะคล้ายปากเป็ดนะครับ ก่อนจะถึงน้ำเนี่ย ไต่เจออะไรแล้วครับ โอ้ยดู นี่ หอยแครงตัวเบลเลอร์เลยเนาะเนี่ยเนาะ ถ้าไซส์อย่างนี้ถือว่าเบอร์หนึ่งใช่ไหมเนี่ย
ครับ
และอีกตัวหอยอะไรหอยขาวเหรอ
ขาว
แม่ ไต่จัดมา3ตัวแล้วนะ เอา กุ้งก็ได้หอยก็ได้นะสายเนาะ
ครับ
<laughs> ขอให้ได้นะ
หอยได้
ดูตรงนี้นะครับนี่ นี่ รูเขาครับ โอ้โห นี่ ตัวเบลเลอร์เลยครับ ดู ไซส์นี้นี่ท้องตลาดต้องมี200ขึ้นแล้วสายเนาะ
ครับ
แม่ใหญ่ดีเกินครับ เจออีกแล้วครับ ตัวไหม อยู่คู่เลยเหรอ นี่ ใหญ่ตัวเล็กตัวเนาะตัวเล็กปล่อยไปไหน เอาโตไว้ เอาตัวใหญ่เข้าว่าครับ ดูนะครับนี่รูเขา เห็นไหมมันจะเป็นโพรงๆอะครับแล้วก็ถ้าคนไม่กวนเนี่ยเขาจะโผล่ปากออกมานิดๆแต่เนี้ย คนกวนเดิน เหมือนกับว่าคนเยอะเดินกวนเขาจะเหมือนกับปิดๆนะแม็กลองล้วงดูน่าจะใช่แหละ ใช่ไหมแข็งหรือยัง นี่ใหญ่นะ นี่อ่ะโอ้โหโตๆเลย ดู ก็มีชาวบ้านเข้ามาก่อนมาแต่เช้าครับเขาก็จะหาได้มากหน่อยนี่ ของเรามาหลังหน่อยก็จะ เจอบ้างแต่ก็ไม่ชุมเท่าไหร่แล้วครับ เดี๋ยวดีไม่ดีนะอาจเปลี่ยนคอนเทนต์นะไต เป็นหอยแครงดีกว่ากุ้งใช่ไหม หอยแครงแพงฝ่าใช่ไหม <laughs> ตัวใหญ่ๆอย่างนี้ราคาแพงครับ แต่เรามาแล้วเอาตะกร้ามาแล้วเดี๋ยวเราจะงมกุ้งด้วยแหละ
ยังไงก็ต้องงม
เพราะเราอยากได้เหยื่อตกปลา แต่ลองเดินดูหอยแครงกันสักพักก่อนครับ ดูอีกทีนะครับรูมันเนี่ย เดี๋ยวลองฟักดูครับ นี่นะ นี่ แม็กเจอตรงไหน ตัวไหนตัวน้อยเหรอตัวน้อยปล่อยก่อน เอาตัวโตๆครับ ตรงนี้น้ำขุ่นหายแล้วไหมอันไหนลองฟักมาดู ใช่ไหม โอ้นี่แม่แต่ละตัวโตๆดีเนาะ
โตดี
นี่ตัว เดินหาเรื่อยๆครับก่อนจะไปถึงจุดงมกุ้งแล้วไหมนะ <laughs> เป็นไง
โคตรเหนื่อย
เหนื่อยแล้ววะ <laughs> แม็กมัน ขอไว้หลายหลายครั้งแล้วครับว่า งานอะไรก็แล้วแต่ยกเว้นงานหอยแครงใช่ไหม <laughs> โดนหลอกมาเชือดอีกแล้วนะ
โดนหลอกมาอีกแล้วเนี่ย
<laughs> งมหอยแครงนี่มันเหนื่อยกว่าหอยอื่นๆครับเพราะว่า
ตัวมันหนักดู
ดู ต้องคนตัวเล็กๆพิ้วๆเนาะ อย่างแม็กอย่างช่างณเดชน์เนี่ยแย่ครับ <laughs> เดินขี้เลนมันพลุอะ ลำบากมากครับเวลามางมหอยแครงแต่ว่า พอเราออกไปทะเลงมกุ้งอ่ะคือเราก็นอนเลื้อยไปกับ ทะเลมันก็จะไม่ลำบากขนาดนี้แล้วครับ เนี่ยครับ รูมัน นี่ นี่เป็นไงทุกคน ง่ายไหมหากิน <laughs> ได้ครับ เวลางมเนี่ยไม่ยากนะแม็กนะ ยากเวลาเดินฮะ <laughs> แม็กเรียกเจออีกแล้วครับ ใหญ่ไหม โอ้ใหญ่ด้วยนี่ ไตอยู่ไหนละไตยังอยู่บนโขดนู่นครับไตยังไม่ลงมา ชาวบ้านเขาก็หากินกันนะนี่ คนเยอะครับ มาถึงจุดที่งมกุ้งกันแล้วครับทุกคนได้มาแล้วนี่นี่กุ้งขาวตัวสวยเลยครับ อ่ะมา ผ่านจากโขดหอยมาเจอโขดกุ้งแล้วครับผม วิธีการงมกุ้งนะครับเนี่ยดูแม็ก ใช้เลื่อยเอาใช่ไหมแม็ก
เฮ้ยเอา
เป็นครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหม <laughs> แล้วก็มีตะกร้าลูกหนึ่งครับมัดเอวไป โน่นไตอยู่ฟากโน้น เราตอนแรกเนี่ย เราต้องช่วยกันตีโอบไกลๆครับเพื่อ กวนน้ำให้ขุ่นแล้วเดี๋ยว พอน้ำขุ่นเนี่ยจะจับกุ้งง่ายขึ้นครับ ตอนนี้ก็ช่วยกันไล่งมไล่ตีน้ำกันซะก่อน ได้ไหมไตนี่ ตัวสวยเนาะ หอยแครงก็มีกุ้งก็ชุมนะไตเนี่ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
แม่ ก็เดี๋ยวเรางมกุ้งกันพักหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวหอยแครงเนี่ยขากลับเดี๋ยวเราไปแวะ งมอีกพักหนึ่งเนาะ
ครับ
เอาเหยื่อตกปลาให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวกับข้าวเดี๋ยวไปคงจะเป็นหอยแล้วแหละว่าวันนี้เนาะ
ไงก็น้ำพริกเกลือก็มีอยู่แล้ว
<laughs> ได้ปลาอะไรเนี่ย
ลิ้นหมา
ดินหมาเหรอแม็กเอาแม็กใส่แล้วนะ นี่ มาทุกคนกุ้งเริ่มชุมครับ กุ้งสดๆจากทะเลหากินง่ายไหมไต ได้ยัง นี่ครับนอนโชว์เลยนี่ นี่ช่างณเดชน์ได้2ตัวติดๆเลยครับ กลางมากไม่ได้เดี๋ยวมันจะกระโดดออกแล้วนี่ อ้าวแม่ ให้ไตช่วยจับก่อนตัวนะ มันคามือ2ตัว เอาดูไซส์สวยๆเนาะ ขนาดกำลังตกปลาแหละเนี่ยอ่ะ ใส่ มีอุปกรณ์ตัวนี้มันจะช่วยทุ่นแรงได้เยอะนะแต่นะ ลากไปเรื่อยๆครับ <laughs> เจออุปสรรคแล้วทุกคน
เจอของเล่นใหม่ๆแล้ว
โอ้ย ตำพุงตำพุง สายจะบอก เออระวังนะ โอ้ย น่าจะลูกกระเบนกระบางเนาะ
ลูกกระบาง
โอ้ยดูเออปากกัน โอ้ ตอนแรกคิดว่าปูหนีบพุงครับ
ให้งมปู
โอ้
งมลูกไอ้บาง
ฉักแล้วทีเนี้ย
โอ้
เจ็บหนักเลยนะ
ไงก็ปวดแป๊ม
ไม่แป๊บอ่ะตอนนี้ปวดกึกกึกกึกอยู่
แป๊บหรอก ไอ้สายนี่โดนไป5 วันนะ
เนี่ยด้วย คนจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ รอยทิ่มครับเนี่ยนะ โอ้ยแดงๆตรงนี้เนี่ย ตอนนี้ปวดหนึบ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 เลย โอ้ยไม่ไหวแล้วว่ะแม็ก โอ้ยงมกุ้งกำลังเพลินๆครับ
เป็นไร
เนี่ยนะ อุปสรรคของการงมกุ้งครับพวก ปู แม็กจับกระมังให้หน่อยกระมังลอยไปนู่นละ
หมดกัดเอง
พวกปูครับ ปูเนี่ยมันจะคอยหนีบแต่ว่าปูมันหนีบมันแค่เจ็บครับ แต่ถ้าพวกปลาดุกทะเลปลากระบางปลากระเบนเนี่ยโอ้ เราเลื้อยอ่ะเรางมเลื้อยไปกับพื้นทรายเนี่ยโดยที่ทำตัวแนวนอนและคานไปเนี่ย แล้วพอไปโดนมันเนี่ยมันยกหางรอครับตำปึกเลย เนี่ยที่เขาออกสารคดี ฝรั่งที่ออสเตรเลียหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ ที่เขาโดนกระเบนทิ่มแล้วเสียชีวิตเนี่ยจะเป็นลักษณะเนี้ยครับ เวลามันอยู่กับพื้นโคลนพื้นเลนเนี่ย เวลาเขาตกใจกลัวเนี่ยเขาจะยกหางรอครับ แล้วเวลาคน เข้าไปหาเขาเนี่ยเขาก็ชึกเลย เหมือนกับ ยกโคนหางรออย่างเงี้ยเนี่ย แล้วเวลาคนเข้าไปปุ๊บมีอะไรเข้าไปที่ทำให้เขาตกใจเขาก็แทงชึกอย่างนี้ฮะ ช่างเดชโดนอีกแล้วเนี่ย ปลาเงี้ยงเนี่ยโดนประจำครับ ล่าสุดก็โดนปลาดุกไป
เอาไปด้วย ดูหอยแป้ม
5 เข็ม แต่ตอนนี้นี่ปวดไม่หยุดครับ มันปวดเนิบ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 อ่ะ เดี๋ยวขอ จัดการกับตัวนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงรอดไม่รอดไหวไม่ไหวก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผมปวดตอนนี้ช่างเดชกลับมาที่ห้องเช่านะครับ ไม่ไหวแล้วกลับมา อาบน้ำใส่ย่างเอาน้ำราดอะไรเรียบร้อยแล้วครับให้หายร้อนแล้วก็ ตอนนี้ยังปวดตึ๊บๆอยู่ครับรู้สึกว่า จากที่เคยโดนปลาเงี้ยงเนี่ย ปลากระเบนกระบางรอบนี้ที่โดนเนี่ย หนักกว่าปลาดุกทะเลที่ เย็บ5 เข็มอีกนะครับรู้สึกมันปวดตึ๊กๆอยู่แต่ว่าช่างเดชไม่ใช่คนแพ้พิษเงี้ยงเท่าไหร่เนาะแต่ก็ถือว่าปวดหนักครับ แล้วก็ปลาดุกทะเลเคยโดนตำแล้วก็ยังไม่ปวดขนาดนี้นะ เนี่ยครั้งนี้รู้สึกเลยว่าหนักกว่าทุกๆครั้งที่เคยโดนตำครับ ปวด จิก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 เนื่องจากมันโดนเงี่ยงคือมันดักรอเราเต็มที่ไงพอเราเลื้อยไปปุ๊บมันก็ยกเงี่ยงใส่ปึ๊ก สะดุ้งเฮือกเลยครับยกขึ้นมาตอนแรกคิดว่าปูหนีบ ที่ไหนได้ โดนปลาน่าจะเป็นปลากระบางแล้วมั้งครับ ไม่กระบางก็กระเบนนี่แหละ ยกติดคาเสื้อมาเลย ลองดูรอยแผลนะครับเนี่ยจุดเนี้ย ตอนขึ้นมาจากน้ำทะเลใหม่ๆเนี่ยมันบวมขึ้นมาเป็นจุดใหญ่เลยครับแล้วก็ตรงเนี้ยแดงทั้งแถบเลย แต่ว่ากลับมาบ้านพอลดน้ำจืดอาบน้ำ จืดไปเนี่ยมันเริ่มยอบลงครับแต่ยังเป็นรอยโดนแทงอยู่นี่ ชัดๆเลยครับ ก็มาดูหอยที่เราได้กันวันนี้นะครับ แม่ว่างมกุ้งเสร็จจะกลับมา งมหอยอีกสักรอบหนึ่งไม่ได้แล้วครับ เจ็บตัวซะก่อนนี่ชุดแรกที่งมได้ก็ได้หอยแครงเนี่ยตัวใหญ่ๆนะทุกคนด้วย ได้มาสักโลโลกว่าๆครับไม่แน่ใจถึง2โลเปล่าหอยแบบนี้มันหนักนะเนี่ย แล้วกุ้งเนี่ย ช่างเดชเอาไปขังไว้ที่คลองแล้วนะครับงมกุ้งได้กันเนี่ยประมาณสัก70-80 ตัวเนาะก็พอได้ตกปลานะครับเดี๋ยวตอนทำคลิปตกปลาเนี่ยช่างณเดชน์จะสรุปกุ้งที่งมให้ดูกันอีกทีแล้วกันนะครับตอนนี้สรุปหอยไปก่อนเนาะนี่เดี๋ยวจะไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม ได้หอยมาสดๆแบบนี้ยาย เมนูง่ายๆคือลวกกับน้ำจิ้มพริกเกลือนะยาย
จ้า
อ่ะเอาเลยครับ ตั้งน้ำให้เดือดครับ จากนั้นเอาหอยลง หอยแครงนี่เมนูไหนก็ไม่เด็ดเท่าลวกกับจิ้มน้ำพริกเกลือนะยายนะ
จ้า
แล้วตัวหอยเนี่ยอย่างที่บอกครับตัวใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เนี่ยถ้าตามท้องตลาดเนี่ยโล น่าจะมี180-200ไปนู่นนะหอยแครงแบบนี้ครับ แม่ใหญ่ชื่นใจดีเหลือเกิน เราจะลวกไม่นานนะยาย
จ้า
แต่ว่าเราจะไม่ให้ลวกแบบสุกเป็นเลือดใช่ไหม
จ้า
บ้านเรากินจะกินให้ลวกสุกแบบ ให้เลือดหมดหน่อยเนาะ
จ้า
ให้สุกกำลังดีอ่ะไม่ดิบเกินครับผม ถ้าใครชอบดิบๆเลือดๆเนี่ยก็แล้วแต่ตามชอบนะยายเนาะ
จ้าได้แล้วมั้ง
ได้เหรออ่ะ ได้แล้วตักพักน้ำเย็นไว้เลยครับ ที่บ้านไม่กินดิบเกินนะ กินออกสุกหน่อยครับ พักใส่น้ำเย็นมันไว้แบบนี้ครับให้ความสุกมันคงที่ เมนูพื้นบ้านของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะยาย
จ้า
หอยแครงลวกกับน้ำจิ้มพริกเกลือใช่ไหม
จ้า
น้ำจิ้มพริกเกลือของคุณยายเนี่ยคุณยายชอบตำด้วยพริกแห้งใช่ไหมยาย
จ้า
หน้าตามันจะออกแบบนี้ครับจะไม่เหมือนกับตำพริกสดนะยายเนาะ
จ้า
เดี๋ยวไว้เราจะบอกวิธีทำแล้วกันเนาะเผื่อใครอยากลองทำกินดูใช่ไหมยาย
จ้า
แหมดู น่ากินสุดๆเลยครับคุณยายลองดูสิ หอยตัวใหญ่ๆนะยายดูคุณยายเอาแล้วครับ
จ้า
แหม ดู ลวกสุกๆหน่อยนะยายเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวให้คุณยายจิ้มแป๊บนึงครับนี่ เอาอย่างนี้ก็ได้เหรอเอา น้ำจิ้มครับเอาคุณยายลอง <laughs> เป็นไงยาย
อร่อยจ้ะ
โอ้ยกลืนน้ำลายตามยายแล้วเนี่ย <laughs> หอยแครงลวกเนี่ยถ้าส้มตำหน่อยก็จะเด็ดมากนะยายเนาะ
จ้ะ
แล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยการที่เราไปหาวัตถุดิบพื้นบ้านเอามาทำเมนูบ้านๆแบบนี้เนี่ยช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะยายเนาะ
จ้ะ
คลิปนี้เวลาหาหอยน้อยไปหน่อยครับปลากระเบนทิ่มพุงซะได้นี่ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่นะยายเนาะ
จ้ะ
ลากันไปด้วยเมนูหอยแครงลวกน้ำจิ้มพริกเกลือนี้นะ
จ้ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย